สวัสดีและกล่าวทักทายพี่น้องครับทาง Facebook นะครับ ทางช่อง YouTube นำ ทาง YouTube เด็กหนองทองหลางครับวันนี้ครับมาพอกันครับต่อจากคลิปเก่า มารีวิวการปั้นหน้านะครับ กับรถไถนะครับคูโบต้า แอล สามสิบหก นะครับวางเครื่องรถเกี่ยวเจ็ดสิบแรง <laughs> ฟังบ่ผิดด้วยครับรถเกี่ยวเจ็ดสิบแรง เครื่องเกียร์นี่เดิมนะครับแต่แผ่นคาดนี่ได้แปลงเป็นของใหม่อยู่ แต่ขนาดท่อเดิมครับผมเฮ็ดเป็น จะได้ล่ะ พวกแปลงคาดก้อนแบบสลับผานะครับก้อนเล็กสลับผา แล้วก็ไปชมคลิปเก่าๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเบิร์ดอยู่แต่ตอนนี้ผมมารีวิวการทำงานนะครับต่อจากคลิปที่แล้ว ในการปั้นดินนะครับ ปั้นดิน อาจจะเสียงดังเลยนะพี่น้อง ปั้นดินผมจะปั้น รอบธรรมดานะครับ นี่เกียร์ให้ เกียร์ให้สองนะครับนี่ให้นี่ให้ให้ด้านหน้านะครับ มาชมการทำงานนะครับเบิ้งเพิดเพิด เดี๋ยวผมเปลี่ยนรอบการทำงานให้เบิ่งครับ ว่าเหตุงานปกติบ่ นะครับ รอบการทำงานกับไม่มีปัญหาครับใส่ได้วัตถุอัน เดี๋ยวมาลองให้สามครับ <laughs> โอ้ ไม่มีปัญหาเรื่องกำลังเลยครับแต่ปั้นบ่ทัน มันเร็วโหด แต่ถ้าไถฮะหน้าเกียร์สามนี่ไถได้เลยครับ นี่ครับการรีวิวการปั้นหน้าแห้งครับเดี๋ยวผมมีหน้าต้มให้เบิ่งอยู่ มันก็บ่ถือว่าต้มนะครับเป็นหน้าเปลือกน้ำ ดินมันเละนะครับดินมันโลม ผมว่าท่านมีปั้นหน้าน้ำอยู่เดี๋ยวถ้ามีปั้นหน้าน้ำผมจะรีวิวแยกต่างหากนะครับนี่มาเบิ่งครับการทำงานธรรมดา รีวิวพูดจาเว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้องนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากพี่น้องนะครับก็ติดตามช่องเด็กหนองทองหลางนะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ครับไปพบกันใหม่คลิปใหม่ครับ